จ้ามาเบิ่งน้ำแม่คุณประกรณ์ พาเรามาซื้อนกเราได้นกน้อยสองตัว นกอยู่บ้านนั้นเลี้ยงสองตัวตายไปตัวหนึ่งจ้ะ ก็เลยต้องมาหาอันหมู่เพิ่นไปให้ มาไกลจ้ามื้อนี้พอดีอันฮ้านนกเปิด เปิดแต่ฮ้านนกจ้าฮ้านอื่นปิด จ้ะน้ำจ้าน้ำ น้ำสวยๆงามๆ เป็นกระตึก <laughs> เป็นกระตึก ตึกเป็นกระจกนั่นนั่น มองเฮามาต่อบัตรต่อหนังสือกันจ้ะ เปิดอยู่จ้ามีคนอยู่เด้อ มีคนอยู่ เขาเปิดเฮ็ดเขาเปิดเฮ็ดงานอยู่ น้ำจ้าน้ำพามาดูน้ำ เปิดเป็นน้ำพุพุ่นอยู่ไกลๆพุ่นจ้าอยู่ไกลๆพุ่น เบิ่งแต่อยู่บ้านหลายมื้อนี้เปลี่ยนบรรยากาศมาเบิ่งน้ำจ้ะ อันนั้น ว่าแม่นห้างเขาสิเปิดเขาบ่เปิดจ้ะ เขาบ่เปิดให้ แต่คนออกมาหลายหลายคนนึกว่าเขาเปิด เขตข้างนอกนี่เขาบ่ทันได้เปิดห้างเด้อจ้ะ พอดีเปิดแต่ฮ้านนก ก็เลย ถามเขาเขาเขาเปิดประตูไว้ครึ่งเดียวอะนะ ถามเขาเขาเลยให้เข้าไปซื้อ เลยได้นกมาสองตัวเป็นหมู่กันจ้ะ ข้างๆนี่เขาก็สิปลูกดอกไม้ดอกกุหลาบ ดอกกุหลาบ ทันได้ออกดอกหลายบ่นี่ หรือว่าออกส่ำนี้ออกจั่งส่ำนี้จั่งใดคือสิ มาลอมมาล้อแท้ ดอกออกยังบ่เบิดบ่หรือว่าเขาอันนั้นมาเด็ดของ อันนั้นไปแล้วเด็ดของเขาไปแล้วอือจ้ะ เป็นดอกกุหลาบข้างๆนี่ ดอกมันโลนเบิดหวามันร่วงเบิดแล้วหวา ดอกมันร่วงมันโรยเบิดแล้วจ้ะ เหลือมาหย่อมมาแหย่ม
คนเด็ดที่เจ้าว่า
อากาศดีดีจัง
ขอให้คนเด็ดอยู่นี่คนเด็ดจ้ะ
อากาศดี ชมบรรยากาศ น้ำน้ำมื้อนี้ ออกจากเมืองมาเบิ่งบรรยากาศข้างนอก ออกจากในเมืองมาดูน้ำ <laughs> งามบ่จ้ะ ปกติมันมีนกมีหงส์เนาะ อันไปไสบุมื้อนี้
ไป
นกหงส์มันย้านอันนั้นโลกมันก็สิหนีคือกันล่ะติเนาะ <laughs> อืม โอ้ย โอ้ ฟังทางนั้นเป็นสวนเด็กเล่นที่เราเล่นแม่นบ่ข้างหน้าเราอะน่ะ
เออ
ที่ใหญ่ๆหลายๆอะน่ะเนาะ
เออ
โอ้ ทางนั้นเป็นสวนนกที่เราไปเบิ่งอะน่ะนกหลายๆฝั่งนั้นน่ะ ตึกดอกเห็ดน่ะ โอ้ เห็นบ่จ้ะบรรยากาศ บรรยากาศน่าเที่ยวน่าเดิน อืม มาดูบรรยากาศกัน เห็นไหม อืม ท้องฟ้าก็งามจ้ะท้องฟ้า โอ้ เมฆ บ่น่ะบ่ร้อนปานใดเนาะมื้อนี้บ่ร้อนบ่หนาวอากาศดีดีเบิ่งเมฆนะ เพิ่นว่าเมฆหลายเห็ดสิออกว่าแม่นเห็ดฝรั่งสิออกหวาพ่อ <laughs> เพิ่นว่าหวาเว้านำเพิ่น อืม ท้องฟ้าสวยงาม บ่ ดอกไม้
ฝรั่งกดสวนยำ
สวนดอกไม้สวนหย่อมสวนอิหยังเขา ดอกกุหลาบ งามเนาะจ้ะพู้นน่ะ
บ้านเราห้องอย่างกับกุหลาบหินมาเนี่ย
คือกุหลาบหินนี่ล่ะดอกน้อยๆเนาะ
อืม
พู้นน่ะเป็นซ้อเป็นซ้อโอ๊ยห่าตกใจเบิดอิหยัง
เขาไล่นก
เขาไล่นก ไล่นกอิหยังเว้ยคนจนว่าตกใจ
เขาเรียนเขาเรียน
นกจนแล่นหนีคนก็ตื่นเพราะคน อืม มาเบิ่งดอกไม้นำกันจ้ะงามงาม
ดอกตูมกันกำลังออกกัน
อ๋อ สะออนดอกไม้เนาะจ้ะพู้นน่ะ อืม อืม สวยบ่จ้า สวยบ่ ดอกไม้สวยงามบ่พู้นน่ะ ยาวขึ้นไปตามขั้นไดเลยเด้อจ้ะ นั่นนี่ดอกอิหยัง สีขาว คือดอกผักบุ้งบ้านเราแท้ อืม งามเนาะ สะออนเนาะจ้ะ เห็นดอกไม้แล้วก็สะออนมันงาม คนเราก็ได้เนาะ กับดอกไม้ที่พ้อกันก็บ่ได้ เห็นบ่ อืม สวยงาม วิวสวยๆเลยมื้อนี้ รถก็หลายจ้ารถหลาย รถหลาย วิวสวย น้ำ เสียงดังจ้า เสียงดัง เสียงรถ เสียงรถ เป็นเสียงรถ เบิ่ง มีเหือใหญ่พร้อม เหือใหญ่กำลังแล่นมา เหือใหญ่ อืม น้ำงามเนาะ มีสะพานมีหยัง วันนี้อีกหนึ่งวันเรามา หาเบิ่งน้ำกัน มาธุระแถวนี้จ้ะ เห็นมันงามก็เลยแวะถ่ายให้เบิ่ง เห็นบ่ อืม เห็นงามก็เลยแวะถ่ายจ้ะ ชมบรรยากาศสวยๆงามๆกัน โอ้ย รถแล่นนั่น สะพานนั่นโยกเยกโยกเยกอยู่ย่าน เห็นบ่จ้ะ มีใบบัวพร้อม มีนกเบิ่งจะซุ้มนก นก นกเป็ดน้ำว่ะ โอ้ นก มีนก มีนกตัวหนึ่งจ้า เห็นบ่มันลอยเล่นอยู่ผู้เดียวเพิ่น โอ้ เราบ่มีหมู่ สวยงาม ตามธรรมชาติ โอ้ย ธรรมชาติก็งาม งามใบบัวจ้ะ